คือแบบ
เก่ง
แป้งกับลินยังไม่รู้เลยว่าอะไร
เออ
ยังแบบงง
ไม่ยังไม่รู้เลยขังคนอื่นโดนด่าอีกต่างหาก
เอาโดนด่าด้วยเหรอ
เออโดนด่าบานเลยอ่ะเมื่อกี้แบบขังหลายคนแล้วแบบโดนด่า ใช่อ่ะ
หารเลยทีหลังเหมือนไส้
เดี๋ยวนะใคร
ด่าแล้วออกไปด้วยอ่ะรู้สึกเจ็บแค้นมากเลยตอนเนี้ย
แล้วถ้ามันด่ามาคุณแป้งก็กดฆ่ามันเลย
มันยากมาก
โอเค
มันยากอ่ะมีเกมอื่นไหมอ่ะขอไปแจมโปรเจกต์อื่นได้ไหม
เดี๋ยวค่อยบอก
เดี๋ยวเขาหามาให้โปรเจกต์
เหนื่อยอ่ะอันเนี้ยแบบเห็นแล้วแบบอะไรอ่ะเห็นทุกคนคุยกันแล้วแบบฮะแล้วตกลงเราเอ๊ะอะไรไง เราถอดใจแล้วเนี่ย
เรา
จะ restart เครื่องเลย
โอ้ขนาดนั้นเลย
โอเคตั้งชื่อเหมือนเดิม
ใช่ไหมชื่อเดิมปะ
เดิมก่อนก็ได้จะได้ไม่งง จะได้ไม่เผลอฆ่ากันนี่
เนี่ยเมื่อกี้ตาแรกเขาไปส่องไอ้โตกันเลยว่ามันเป็นคนเลวคนดี
แล้วไอโตะนี่คือแบบจบตั้งแต่ <laughs> ไอโตะอยู่ไหมอ่ะ
อยู่ทำไมอ่ะ
เปล่า น่าสงสาร
เป็น jester ไม่มีใครฆ่าผม ต้องการตายมากเมื่อกี้
จริงปะ ต้องการตาย
มันตรงข้าม executioner คือคนนั้นจะต้องการให้คนอื่นตาย
โอ้โห
โอ้ยอาชีพนี้เล่นยากอ่ะ
ในรอบนี้ผมได้เป็น escort นะครับผมหรือสั้นๆง่ายๆก็คือกะหรี่นั่นเองนะครับผมหรือถ้าแปลสุภาพหน่อยก็คือหญิงขายบริการนั่นเองนะครับผมมีความสามารถในการเลือกหนึ่งตัวละครในแต่ละคืนนะครับผมในการออกไป ก็ให้กินกะหรี่ปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ทำให้คนคนนั้นใช้ skill ไม่ได้นะครับผมอย่างเช่นกรณีที่ถ้าสมมุติว่าเราไปหานักสืบในคืนนั้นนักสืบจะสืบไม่ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดเราไปหามาเฟียมาเฟียก็จะฆ่าไม่ได้เช่นกันอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือเรียกง่ายๆก็คือมี skill ในการบล็อกความสามารถตัวละครอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่จะมีปัญหาตรงที่ถ้าเกิดเราไปหา serial killer แล้วก็เราจะโดนฆ่าตายนะครับผมเขียวคือคนธรรมดาแดงคือมาเฟีย
ทำไมเราต้องเป็นคนปกติทั่วไปไม่มีอะไร เป็นพิเศษเลยอะ
อย่าเป็นฆาตกรนะ
<laughs> อยากรู้ว่าเขาทำยังไงอะทำไมต้องเป็นคนปกติอะ อ๋อ แอบดูได้ เดี๋ยวถามนิวคง
ถ้าเกิดใครมีข้างบนเป็นรูปพระอาทิตย์กดเลยนะครับผมรีบกดเลยเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้
เดี๋ยวอีพระอาทิตย์ตรงไหนยังไม่เคยเห็นเลย
ข้างบน
ขวาหรือซ้าย
เห็นรูป chat log ไหมสีขาวๆอ่ะ
เห็น chat log
ถ้าเกิดข้างๆมีรูปพระอาทิตย์ก็กดได้ก็คือกดถ้าเกิดมีนะไม่มีก็คือไม่ใช่ skill ตัวเอง
ก็ไม่มี
มันมีบางอาชีพ
เป็นอะไรอ่ะคุณแป้งกับลินจังเป็นอะไรอ่ะ
ลูกเอา เอาบอกไม่บอก
อ้าว
ไม่บอก
ดูเอาไม่บอกไม่บอก
แล้วแอบดูยังไงอะเขาบอกว่าแอบดูได้อ่ะ
ก็คือด้านขวาจะมีให้กดใช่ไหมครับผมหนึ่งคนอะไรเงี้ย
ใช่ไปกด
กดหนึ่งคนใครก็ได้จะรู้ว่าคนที่เรากดอ่ะมีใครไปหาบ้าง
คือกดทุกคนเลยเมื่อกี้
กดคนเดียวคนเดียวพอคนเดียวพอได้คนเดียว
คนเดียวใช่ไหม
นี่ตายก่อนเลยเหรอ
เอาไอโต
เช็ด
อ้าว
ตายเหรอ
ไอ
เย็ด
อ้าว
เอา
ไอ้ตัวตาย
ไอโตเป็นอาชีพอะไรอ่ะ
คืออะไร
ไอ ที่มีปืนยิงอ่ะเป็นคนดีอ่ะ
วิจิแลนนะ
ใช่ใช่
วิจิแลน ที่แบบทหารเหรอหรืออะไร
เป็นสารเตี้ย
ที่มันจะยิง
อ๋อสัตว์
ยิงใครก็ได้อ่ะ
ที่มีสิทธิ์ยิงใครก็ได้3 ครั้ง
เอาไอโตไปยิงใครมาปะเนี่ย
ไม่ได้ยิงอยู่บ้านตายเนี่ย
โดนมาเฟียฆ่า
อยู่บ้านตายเนี่ย
เขาไม่รู้โอ้ตาย
ทิ้งโน้ตไปแล้วขึ้นไหม
โอ้โหคุณแบงค์ พิมพ์มายาวเลยคุณแบงค์ประกาศตัวเองว่าเป็น นายอำเภอด้วย
Jester แน่นอน
แล้วบอกว่าเจอคนที่โจนาธานคอวินด้วย
อ่าผมคนดี
มั่นใจใช่ไหมชัวร์หรือเปล่าหรือเป็น
ฮะ
executioner
อ่า
Executioner คืออะไรวะ
ก็ที่ผมเป็น
อ๋อ
ฮะ
โอ้ยนี่ต้องไปเรียนรู้ตัวละครแต่ละตัวก่อนใช่ไหม
พอดีเทรนเนอร์
<laughs> ไม่รู้เลยเขาพูดภาษาอะไรกัน
เขาก็ไม่รู้เขาก็นั่งเปิดอ่านข้างๆเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อนั่งเปิดอยู่ใช่ไหมอ่าตอนนี้ก็เปิด
ใช่นี่เขาเปิดนั่งเปิดอยู่เลยเด็ดรัวๆเลยว่าอะไรวะ
อันนี้โบส
บทใครดีอะ
ถ้าเกิดจะไม่รู้จะโหวตใครก็
เช่พี่แบงค์
โหวตตัวเองได้ไหม
รอก่อน ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้
้
โหวตใครดีวะ
บทตามที่เขาบทกันแล้วกันเนาะ
<laughs>
โหวตแล้วโหวตเลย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 
ดูคุณแบงค์นี่อยากให้โหวตมากเลย
เอาโหวตแบบแองกาโมแล้วกัน
เอ้าแล้วทำไมโหวตผมไง
แล้วเบอร์ 8เขาทำอะไรทำไมโดนโหวตเยอะอะ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดโหวตไม่ทันก็อย่างนี้ที่เห็นนะครับผมก็คือกลับเข้าบ้าน
เออผมโดนทิ้งไว้กลางทาง
แอบดูใครนะ ก็คือยังงงอยู่ก็คือแอบดูแค่คนเดียวใช่ปะ
แล้วคนเดียวแล้ว
เจ๊ไปแอบดูพี่แบงค์
เออ
ได้ได้
เจ๊ไปแอบดูพี่แบงค์เลย
สมมติว่าไอ้พี่แบงค์แล้วคุณแบงค์ตายก็คือจะรู้ว่ามีใครมาหาคุณแบงค์บ้างก็ตัดสินจากตรงนั้นก็ได้
หา
อ๋อ
แล้วเราจะดูได้ไงว่าเขามาหากันได้ยังไงอ่ะ
เออ
มันจะมีชื่อบอกตอนซ้ายล่างเดี๋ยวรอดู
มันจะขึ้นบอก บอก ใช่
สังเกตด้านขวาบนเวลาหมดปั๊บซ้ายล่างจะขึ้นชื่อคนที่มา ถ้าเกิดไม่มีคนมาก็คือมันจะไม่มีชื่อขึ้นนะครับผม
อืม ก็เห็นที่แอบดูได้ตั้งหลายคนน่ะ มั้งหรือคนเดียวคนเดียวนั่นแหละ
มีชื่อขึ้นไหม
อ้าว
อ้าว
เหรอ
เอาลิ
งงอ่ะ
นจังไม่อยู่บ้านเขาไปหาลินจังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปแอบดูคนอื่น
แล้วรู้ได้ไงว่า ลินไม่อยู่บ้านเอ้า
ลินไปแอบดูคนอื่น
อ้าว
เออเขาลองใช้ skill ใส่ลินจังไง
อ๋อเราต้องดูแชทล็อกเหรอใช่ไหม
ใช่
ดู chat log เอา
ใช่
อ๋อ
คนที่เป็น lookout นี่ดูแล้วเห็นใครไหมครับบ้านคุณแบงค์ไหมครับ
เมื่อกี้เหรอไม่รู้อะ
อืม
<laughs> ลินกด
กด
อ้าว
ดูมั่วไปหมดเลยอะ
chat log ดูขาวๆอ่ะ ขาวๆกดดู
ตรงไหนอะขาวๆฉันล็อก
กลมๆข้างบนขาวๆข้างๆรูปลำโพง
เขาเห็นนะข้าวโพดข้าวโพดคั่ว
ปวดคอ
ไอ้ป่าข้าวโพด
ฮะพูดทั่ว ฮะ
นั่นแหละนั่นแหละใช่แล้วใต้ในตัวเลขแล้วก็เหนือ day จะมีตอนที่กลางคืนว่าเราไปทำอะไร
อืม
แล้วก็บอกด้วยว่าเราเจออะไรมาบ้าง
แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นในคนทรงเจ้าแล้วเขาทำอะไรได้บ้างอ่ะ
อ๋อคุยกับคนตาย
คุยกับคนตายเหรอแล้วเขาจะคุยยังไงอ่ะคุยยังไง
ก็ตอนกลางคืนจะมีสิทธิ์ในการพิมพ์คุยด้านซ้ายครับผม
อ๋อแป้งเป็นของลินเมื่อกี้ไงก่อนหน้านี้มันคุยอะไรกับลินไม่รู้อะ
อ๋อ
<laughs> แล้วมันก็หายไปเลยมันเช้าแป๊บ
แป้งนี่
มันไม่มีใครคุยกับแป้งเลยอะตอนเนี้ยแป้งรู้สึกโดดเดี่ยว
เดียว
เพิ่งตายกันเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดตายกันเยอะๆก็จะคุยกันได้
<laughs> ไอ้โตคุยดิ
คุยอะไร
เออไอโตะใช่ไอโตะตายแล้ว
คุยกันอยู่ในคอเนี่ย
จะได้รู้สึกเหมือนแบบเป็นแบบเหมือนมีประโยชน์อ่ะเหมือนเป็นคนทรง
อ้าวใครโหวต
ใช่
อ้าว
สบิง
เพราะไอโตะตายแล้วไงไอโตะคุย
คุณแป้งโดนโหวตด้วย
อ้าว
เอ้ย
อ้าว
ทำไมมีคนโหวตคุณแป้งไง
สันนิษฐาน
ไปทำอะไรน่าสงสัยมาเมื่อคืน
I'm gone
เราโหวตพอ
พอเหรอพอก็พอ
พอวอลเกอร์
พอวอลเกอร์ทำไมถึงต้องโหวตเขาอะทำไม
ไม่รู้โหวตตาม
ไม่รู้ตามน้ำ
ตามกันหมดเลย เขาบอกเขาเป็น jailer คนขัง ที่คุณแป้งเป็นเมื่อ
อ๋ออืม
แต่มีหลักฐานอะไรพิสูจน์หรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยว
เฮ้ยอาจจะเป็นจริงๆก็ได้นะ
เออเป็นจริงๆเราเชื่อว่ะ
ก็กด innocent ครับผม
ถ้าเชื่อก็บริสุทธิ์เขาก็จะรอดครับ
อ๋อ
มีความผิดเขาก็ตาย
ลอง
Nobody care
คนตายบอก Paul is inno
นะ
คนตายนะ
ไอตัวแม่งน่าสงสารชิบเป่งตายตอนแรก
เออไอตกคนแรกเลยอ่ะ
<laughs> ยังตายอยู่
อะไร ตายคืนแรก
ไม่ต้องน่าสงสารหรอกแป้งรู้สึกแป้งน่าสงสารสุดไม่มีคนตายคุยด้วยเลยเนี่ย
เดี๋ยว
เอาไอตัวคุยกับคุณแป้งเลยดิ
รอดอะ
คุยทำไมก็อยู่ในคอนี้
อย่า
เฮ้ยแต่เขาไม่โดนแขวนคอนะ
เอาเป็นว่าไอ้โตคุยกับคนตายแล้วเขาพูดว่าอะไรก็พิมพ์คุยในแชทนั่นแหละ
เออลองดิไอโตะลองพิมพ์ดิ
ไม่รู้เขาบอก Paul inno
ไปแอบดูใครดีอะ
แค่นั้น innocent อ่ะ
นิวคุงเป็นฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีเนี่ย
ดีครับผม
แน่ใจ
แน่ใจ
นิวคงอยู่บ้าน
งั้นก็กดแล้วกัน
เอ้ยตกลงแอบดูได้กี่คนกันแน่เนี่ย
นิวคุงอยู่บ้านเปล่า นิวคุงไม่เป็นนิวคุงไม่เป็นมือปืนนะถ้าเป็นมือปืนเขาซวย
คือดูได้คนเดียว เดี๋ยวไม่ใช่มือปืนเดี๋ยวผมฟังก่อน
ดูได้คนเดียวจริงๆเหรอ
<laughs> คุณลินฟังก่อนนะเลือกคนหนึ่งแล้วจะรู้ว่าคนว่ามีใครหาคนคนนั้นบ้าง แล้วคนที่คิดว่าน่าจะโดนไปที่บ้านอ่ะ
เอ้า
ผมไม่เจอใครเลย
โอ้ยโอ้
อ้าว
เลือกได้แค่คนเดียวใช่ไหมตอนกลางคืนอ่ะ
ใช่ครับผมคุณแม็ก
อ้าวอ้าว
เอาแบงค์ตาย
อ้าวพี่แบงค์กาโม่
คนขังมากูบอกกูซาบอกว่าเป็น EXE มึงก็ติดใจประหารตัวอีก
อ้าว
<laughs> เต็งเต็ง
โดนปะ
อ้าว งง
โดนคนจับขังแล้วมันประหารมันถามผมว่าผมเป็นใครบอกเป็น EXE มันประหารเลย
คือ EXE ไม่ใช่คนดีอ่ะ <laughs> อะไรประหารได้
เซ็งเซ็ง
เอาแล้วอีกคนก็ตายด้วยอ่ะ
โดน serial killer ฆ่าตายคนนี้ก็เป็น
อ๋อ
ถ้าคนนี้เป็น jailer ก็แสดงว่าเขาพูดถูก <laughs> เป็น jailer จริงด้วย
เออไอ้นี่เองโหมันอาจ <laughs> ดูยิบอวดให้มันตายดีกว่าเมื่อกี้เฮ้ย
โหวตใครดีเนี่ย
อ๋อไอ้ประหาร แต่ประหารมันก็แต่ถ้ามันจับมั่วซั่วทำไงเนี่ย แล้วเจะ EXE นี่ตัวไม่ดีคะ EXE นี่สีอะไรอ่ะ
สีเทา
นี่ย่อมาจากละเอียอีเนี่ย
สีเทาสีเทา
อ๋อ
Executioner
เขา
เทาๆอ่ะ
ต้องไปนั่งไล่อ่านตัวเลยอ่ะ <laughs> อย่างงง
เออ ตกลงคนฆ่าพี่แบงค์นี่ใช่พอลวอลเกอร์ปะ
ใช่มันแหละครับ
อืม
อยากเต็ง
อ้าว แล้วมันก็ตายด้วยเนี่ยนะ
It's been a long day เออทำไมมันถึงตายด้วย
เออเอา มัน อ๋อมันฆ่าคุณแบงค์เสร็จมาเดินออกมาสูบบุหรี่ผู้แล้วก็โดนฆาตกรโรคจิตแทง
ใช่ใช่
เอออยู่หน้าห้องขัง
จริงปะ
ตาย นั่นแหละนึกภาพให้3D
น่าจะประมาณนั้น
โหวตใครดีอ่ะโหวตมั่วเลย
โดนแดก
ตามน้ำกันเอาซีเรียไปเลย
พี่นิวเนี่ย
เออเห็นนิ่งๆ
พี่นิวเนี่ย
จัดเลย
No
ใครก็ได้ไปตรวจสอบท่านผมเลยดิ
เออเมื่อคืนนิวคุงไปไหนมา
ไปหา someone
เอาแล้ว
อ่
เอ้ย
อืมเลยดีกว่า
า
มันไม่ตายก็เกี่ยวอะไร
เลยหมดเลย
ไม่
กับผมอะ
เลย
ตาย
someone ตายที่ไหนก็อยู่นั่นแหละข้างๆผมอะ
เนี่ยมันจับคุณแบงค์มาแล้วนิวคุงก็เดินออกมาแล้วก็แทง
นิว
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นแล้วไปเลย
พี่เพิ่งเก็ต
ลาก่อย
นิวลาก่อน
เลิฟอยู่
เอ๊ะเขาเพิ่งสังเกตมีคนชื่อว่าคิลเลสิตคิลเลอร์ด้วยเหรอ
Serial Killer ตั้งชื่อซะน่า
ตั้งชื่อ
เอ้าไอ้
สงสัย
เออ
บ้าดิ อื้อหือตั้งชื่อซะน่าสงสัยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เลิฟแบ็คคู
อ้าวเวรกรรม
ไอ้เรื่องอะไรพูดอะไรนะ
อ๋อก่อนตายเราทิ้งไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
ใช
ใช่ใช่
่
ใช่
ด้านบนจะมีกระดาษขาวๆเอ้ยกระดาษสีเทาๆสีเหลืองๆนั่นแหละกดพิมพ์ข้อความก่อนตายได้
อ้าวเป็นกาลิ ด้วย
ท่านนิวคงเป็นหลีจริงๆฮะ <laughs> ตายเลยกรรม
อ้าวสรุปนิวคุงขายตัว
ใช่ ทำนองนั้น ผมเชื่อว่ารอบนี้ในหมู่พวกเรามี
อ้าวเฮ้ยเอาเมื่อคืนนิวคุงไปเยใครมาปะ
จริงปะ
ก็บอกว่า someone ไงล่ะ
ซัมวัน
ทำวันอะไรอ่ะ
ก็คนชื่อ someone น่ะ
อ๋อคนชื่อ someone
กูจะบ้าตาย
จะไปหาซัมวัน
คนซื้อเราไป
บางคนใคร
แม่งเลย
เราไม่รู้
อ๋อนิวคุงสามารถไปเยกับคนอื่นได้ด้วยเหรอ
ใช่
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 ก็คือเลือกคนคนหนึ่งที่
ช่วยคนอื่นเอง
เป็นไอ้นี่ไงใช่ไหม
ใช้ skill ไม่ได้ครับผมก็คือคนที่เราไปนั่นแหละเย่
ตลกมากค่ะเป็นมาเฟียกะหรี่ปะเนี่ย
อืม
อ๋อมีมาเฟียกะหรี่ด้วยเหรอ น่าเกลียด
มี
เฮ้ยโหดอ่ะ
ตาย
เอา
เกมมันอะไรวะเนี่ย
ตายอ่ะ
คิลเลอร์ตาย
พี่แบงค์เขาตายว่าไงอ่ะ เฮ้ย
อืม เขาตายจริงเว้ย
เอาโดนวิจินั้นยิง
อ๋อ
วิจินั้นไม่ตายด้วยแสดงว่าคนยิงถูก
ก็ฆ่าด้วยทั้งสองฆ่า
คือใครพี่จีนันเนี่ย
เป็น jester
อ๋อ
คูมะชัวร์
เพราะยังไงว่าอะไรท่าน
จริงปะ
ทำไมอ่ะ
มีหลักฐานด้วยหรือยังไง ทำไม
ไม่รู้ <laughs> มันมีหนวด
ครับ
แล้วเมื่อคืนคุณแป้งไปไหนมาปะ
<laughs> ไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าไปยังไง
อ้าว
เออแล้วไปยังไงอะ
ไปยังไง
อ้าว
นี่เล่นแบบงงมาก
ไปนี่คือแบบกดด้านข้างอะกดแล้วเราก็ดูถ้าสมมติเราเป็นตัวอะไรเงี้ยก็แบบเราเดี๋ยวเราเป็นหมอใช่ป่ะเรากดที่ชื่อคุณแป้งแล้วเมื่อคืนเราไปหาคุณแป้งที่บ้านไปปกไปรักษา เผื่อมีใครมาทำร้ายอะไรเงี้ย
อ๋อแบบเหมือนเป็นกล่องข้อความอย่างนั้นปะ
ใช่
ใช่ปะ ไม่มีอ่ะเขากดไปหาใครไม่ได้
อ๋อ
คุณแป้งเป็นตัวอะไรนะ
เขาเป็นหมอดู
อ๋อไม่ใช่
เขาเป็นแม่หมอ
เออถ้าเกิดแม่หมอมันแค่คุยอย่างเดียวมันกดใครไม่ได้
อืม
อืมตอนคืนคุยกับคนตาย
โหวต ใคร โหวตตามเขาไหมอะ
โอด
มีคนโหวตสแลช
ไม่รู้อ่ะคูมะปะเนี่ย
มา
คุ้มไหม
<laughs> ดื้อๆเลย
เอาคนไหนเอาคนไหนเอาคนไหน
คูมะ
ทุกคนรู้สึกจะบอกสแลชนะ
เอาไงอะ
สแลดเหรอเอาสแลดเอาหรือเอาคุมะหรือเอาไง
โหวตตามเขา
สแลช
สแลดเดินเดินมาละ
อืม
ตูผิดอะไร
เขามีอะไรจะพูดครับ
เออ มองตาฉันสิ
ฉันบอกเธอแล้ว
อืม
ว่า เธอโง่
<laughs> โอเคโง่ <laughs> อย่างนี้ต้องจัดแล้วมั้งเนี่ย ไม่แก้ตัวทั้งสิ้น
อืม
<laughs> จัดเลยไหม
จัดเลยไหมค่ะเชือดคอ
เออกิลตี้จัดไป
แหมว่าโง่ใช่ไหม ไม่โง่นะเว้ยจบหมอมาเลยนะเนี่ยด็อกเตอร์เลย
<laughs>
คุณแป้งก็จบหมอดูเลย
แป้งขอตัว
โอ้ผิดหมดเลย
โอ้คิวตีเสร็จเลยอะ ตายละ
ทุกคนโหวตด้วย
ลาก่อน
แล้วเจอกัน
เออ
ตองแตงตองแตงตองแตง
<laughs> ลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร อู
อ้า
้
ว
เค ฆาตกรต่อเนื่อง
อ้าวชนะแล้วเหรอ
ยัง
ยังแสดงว่ายังมีคนร้ายมาเฟีย
เหลือ มาเฟียอยู่
เดี๋ยวมาเฟียอีกสองคนนะ ถ้าฆ่ามาเฟียได้สองคนได้หมดก็ชนะเลย
เขาไปไหนดีวะ
หาไม่เจอ
ไปหา ดินจังเป็นไรนะ
เป็นคนที่
สวย
ลืม
ลุกเอาไง
งั้นเดี๋ยวเขาไป
จะตอบอย่างนี้ใช่ไหมเจ๊
ดินจังไปลองไปดูบ้านคูมาดิ
นี่ไงมาอยู่บ้านครูมาละ
อยู่บ้านคูมะเนี่ยนะ
เฮ้ยเอ้ยดินจังไปอยู่บ้านคูมาเนี่ยเขาไปหาคุณแป้งเนี่ย
สมมุติก็
ไม่แล้วถ้าเขาไม่อยู่บ้านมันก็จะบอกใช่ไหมว่าเขาไม่อยู่เนี่ย
ลอง คือมันเหมือนว่าไม่ถามไม่อยู่แต่ว่ามีใครมาเยี่ยมที่บ้านคนนั้นหรือเปล่าที่เราไปหา
อ๋อ
เรามาตรวจดู
มีชื่อขึ้นไหมครับผม
มีใครวะ
someone
อ้าว
คุมา
อ้าวคูมา
มา
ตายนะ
ตาย
ตาย
ใครไปหาคุมะ
ใครไปวันนั้นน่ะ
บ้างคุณลิน
ฮะ
ยังดูดีว่าใครมาอะไรคูมาเพราะดินจังไปดูบ้านคูมานี่
ใช่เหมือนว่าเป็น someone อะ
สมันข้างๆคุณ
คือตะวัน
งั้นก็ค่ะงั้นบวช
ชื่อข้าง
งั้นมันก็เป็นคนฆ่าโหวตมันเลย
สักวันเลย
ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วนิวคุงไปเยซัมวัน
ๆมาเฟียมันเยได้
เอ้ย เดี๋ยวเข้าไปดูแชทก่อนแป๊บนึง ไปดูยังไงวะเนี่ย นี่ไง
เมื่อกี้เขาเขียนบันทึกอะไรก็ไม่รู้อะ
เออใช่ใช่ถ้าเกิดว่าจะดูบันทึกเก่าๆก็กดชื่อด้านซ้ายได้นะมันจะมีขึ้นกระดาษขาวๆออกมา
ใครวะอยากงงอ่ะ
เขาถามคุณแป้งอ่ะ
ฮะ
ถ้าถามว่าคนแป้งเป็นอะไร
ครับ อืม
อืมไม่บอก
อ่า
อ้าว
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 พยายามพูดใส่ไฟให้ซัมวันหน่อยดิ
อ่า
เดี๋ยวเขาก็ไม่บ่นกัน
อ่า ใครคุณบอกสัม
someone
อ้าวตะวันเรียก Gibpuri ฮะ
คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันใจคนหนึ่งเขาจะร่วมมือกันโหวตนะ
แป้งบอกแป้งคุยกับคนตายไม่ใช่เหรอ
someone ที่นิวคุงไปเยเหรอ
เอ้ยเขาเป็นหมอผีจริงๆเขาเป็นหมอผีจริง
เออ นั่นแหละ
เฮ้ยน่าสงสัยว่ะแป้ง
ไปเลยกดเลย
หมอผีนั่นแหละ
ๆทำไมอะหมอผีฆ่าคนตายได้ด้วยเหรอไม่ได้
ไม่ได้
จริงป้าแป้งเป็นจริงเปล่า
จริงไม่จะหลอกทำไม
เออ
เออ
เอ้ยแต่ยังไม่ไปส่องบ้านแป้งเลยต้องไปส่องหน่อย
พอแล้ว
ไม่มีใครยุ่งกับบ้านเขาเลยอะไม่มีใครมาบ้านเขาเลยสักคน
มันส่องได้คนเดียวอ่ะ
น่าจะใช่นะ
ทำไมเป็นฉัน อ่ะก็
<laughs> แค่เนี้ย
ทำไมเป็นฉันก็
แค่นี้ก็ตายเลยครับ
ไม่รู้ ลินเดเลไปดู
ไม่รู้
ลินเดเล
<laughs>
ไม่รู้แกตายเพราะลินเดเลพูดชื่อแก
ไปอย่างนั้น
พูดไปงั้นแหละ
ก็เชื่อลินเดเลไงถ้าไม่ใช่ก็โทษลินเดเลแล้วกันนะ someone นะ
กำ
ก็ไม่รู้ก็ไปส่องบ้านซัมวัน <laughs> แล้วก็มันก็เช้าพอดี
น่าจะใช่นะ
อ่ะรอดูรอดู
มีคนเดียวใช่ไหมถ้ามีคนเดียวก็ต้องใช่
ถ้ากดไม่ใช่นี่โทษลินเดเล
คุณลินพอ get ยังว่าที่ไปหาบ้านแล้วขึ้นชื่อคือยังไง
ไม่รู้อ่ะ ไม่เขาเก็บคุณเลย
คือขึ้นชื่อคนที่ไปหาทั้งหมดอะ
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือถ้าสมันไปหาคนนี้ก็คือมันแล้วตายก็คือแสดงว่าสมันฆ่าอะไรเงี้ยสมมตินะ
อ๋อ
ผมเลยถาม <laughs> ยังไง
โอ้ใช่ด้วย
ใช่
ใช่ไหม
กินถูก
โอเค
เอาใช่เหรอ
ใช่ Godfather
ไอ้ย่า
หูหัวหน้า
อ่ะยังมีคนหลงเหลืออยู่อีกเหรอ
ยังมีเหลือแค่คนเดียวครับ
เหลือมาเฟียคนนึง เอ้ยเหลือใช่มาเฟีย
เพราะเลยนั้นเนี่ยลินจัง
เฮ้ยจริงป้านี่คือแบบมั่วมากเมื่อกี้
เขาใครอีกเขาไป
อืม
คุณลินพยายา
เราคิดว่าใครจะตายคุณลิ
เองค่ะ
มคิดว่าคนไหนน่าจะโดนฆ่าขึ้นต่อไปอะลองไปหาคนนั้น
เออ
เขา
ส่องเอาไว้
เขาอาจจะโดนฆ่าเพราะเมื่อวานเขาปะ
เบอร์แปดชัวร์แปลว่าเบอร์แปดน่าจะโดนฆ่าคนต่อไป
อ่ะ
โอเค
แต่
เบอร์8ใช่ไหม
ลองส่องดูลองส่องดู
ที่แต่เขาก็สงสัยว่าตัวเองจะโดนนะเมื่อวานเขาดันเลือกคนถูก
งั้นคุณกิฟก็ลองรักษาตัวเองแล้วกัน
แล้วเขา
แล้วถ้าเกิดเราตายอ่ะ
นะ
ตาย หนึ่งสามพวกเราเป็นมาเฟียนะ
ก็พวกเราลุมกันลุมคนหนึ่งไปเลย
คุณแป้งหลอก
เออแป้งหลอกปะเนี่ย
กาว
เฮ้ยเขาเป็นในนี้จริงๆหมอดู
หมอดูคู่กับหมอเดา
เขายังเห็นคนตายคุยกันอยู่เลย
อ้าว
อ้า
หายแล้ว
อ้
ว
เวรกรรม
าว
เอาทำไมอ่ะ
ตายแน่เขาตายแน่เลยคืนนี้
ผิดคนไงครับผมเป็นวิจิแลนซ์สองคนด้วย
งั้นก็ต้องเหลืออีกคนเดียวที่ไม่ใช่เราสามคน
เขาไปหาใครดีเขาจะรักษาใครดีเนี่ยเรานี่เขาต้องเลือกสินะเขาต้องเลือกระหว่างแป้งกับลินเดเล่โอ้ตายแล้วเลือกเลยเขาจะปกป้องใครดี
โอเค
คุณเรียนคิดว่า
เป็น
โอเค
ใครจะโดนฆ่าก็
หมอจริงปะ
แล้วคนนั้นจะได้รู้แน่
เขาตัวเขาเองนี่แหละจะโดนฆ่า
อืม
วะเขาจะปกป้องใครดีอะ
เขาสามารถทำอะไรได้บ้างอะอาชีพเขาคือแค่ดูแชทอย่างนี้เฉยๆหรอแล้วก็เหมือนแบบ
ๆคุย คุยคนตายได้เลยคุยคนตายได้พิมพ์คุยได้แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตอนตายตอนที่ตายเองแล้วอะตอนที่จะกระซิบหาคนที่เป็นได้หนึ่งคนทุกคืน
อ๋อถ้าแป้งตายแล้วใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนสมมติว่ารู้แชทคนตายอะใส่ร้ายคนอื่นอะไรเงี้ยหรือว่า คิดว่าก็ได้เป็นใครก็คุยบอกกระซิบบอกได้ ทำนอง
นั่นดิ
ไม่มีหลักฐานก็อย่าเพิ่งโหวตก็ได้
ถ้าเราโหวตแล้วแบบเราโหวตผิดอ่ะ
ก็มันก็แค่เสียคนไปคนหนึ่ง
ใช่
ไม่แป้ง
ทำไมฟะทำไมฟะ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
ตามโหวตปั๊บโหวตตามคืออะไร
โอ้ยเกือบตายทำอะไรกัน
ไม่รู้
ทำไมเกือบตายทำไมไม่ตายเลยอะเมื่อกี้
โอ้โห โหดกันจริง
เขา